เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานคะแนนกลางภาคนะคะ ที่จะเก็บ ยี่สิบ คะแนน โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยทำ PowerPoint นำเสนอในเรื่องของ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัด Sing Buri ที่ถ้ามา Sing Buri แล้วจะต้องไป สิบ ที่แห่งนี้ที่หนูนึกถึง หนูอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญก็ได้ หรือครูขวัญหยวนหยวนอนุโลมให้เป็นแบบพวกร้านคาเฟ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคาเฟ่ก็ค่อนข้างแบบเป็นที่นิยมนะคะอ่ะชื่อหัวข้อสไลด์แรกตามนี้เลยนะคะ ten must visit attractions in Sing Buri นะคะ นี่คือชื่อหัวข้อ แล้วก็ทำโดยใครหนูก็ใส่ชื่อนามสกุลตนเอง แล้วก็ระบุชั้นมาด้วยว่ามสามทับอะไรนะคะตรงฟอนต์เนี่ยหนูสามารถตกแต่งได้หมดเลยนะคะ รวมถึง background ด้วย อันนี้ครูขวัญให้แบบให้ดูเฉยๆนะทำทำเป็นข้อความที่หนูจะต้องใส่เน้นนะคะว่าจะต้องใส่นะข้อความเปิดตัวแรกนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แต่หนูไปตกแต่งตามที่หนูชอบได้เลยนะ ต่อมาในตัวสไลด์จะต้องมี สิบ สถานที่นะคะหนึ่งสไลด์ต่อหนึ่งสถานที่ โดยสถานที่นั้นต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะมีรูปภาพของสถานที่นั้นประกอบ มีรายละเอียดพอสังเขป มีระบุ location ว่าอยู่อำเภออะไร เน้นนะ location บอกว่าบอกไปด้วยว่าอำเภออะไร หนูอาจจะใส่ตัวแผนที่มาด้วยก็ได้ คิว อาร์ code หรือว่าจะเป็นอัดเสียงพูดใส่เข้าไปก็ได้นะคะ สไลด์นี้ใส่ เอฟ เอฟเฟกอะไรได้หมดเลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ฟอนต์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมตามสไตล์ของหนู ตัวอย่าง อย่างเช่นครูขวัญยกที่แรกมาวัดโพเก้าต้น เห็นปะ ก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ มี location ระบุว่าอยู่อำเภอบางระจัน Sing Buri เนาะ มีคอมมาขั้นนะคะ ถ้าเกิดหนูจะใส่ชื่ออำเภอแล้วก็ชื่อจังหวัดนะ มีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่นี่ครูเอ่อไม่ได้เพิ่มเติมอะไรไปมากกว่านี้เนาะอ่าบางคนอาจจะมี คิว อาร์ code หรือมี mind map หรือว่ามีตัวทำเสียงอัดเสียงตัวเอง หรืออัดเสียงมาจากไฟล์อื่นก็ได้นะ ไม่รู้นะ แล้วแต่นะคะ มีอัดเสียงอ่านสไลด์ให้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ หนูอาจจะใส่เอฟเฟกต์แบบมีอยู่ภาพปรากฏตัวนี้เลื่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะทำเป็น PowerPoint นะคะทำสถานที่ทั้งหมด สิบ สถานที่ อันนี้ครูขวัญยกมาให้ที่เดียว เป็นตัวอย่างเฉยๆ เนาะอ่ะแล้วก็จัดการเซฟแล้วส่งครูนะคะ ส่งอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งในรายละเอียดในห้องแชทกลุ่มในไลน์กลุ่มนะคะ โอเค